ยินดีช่องวอลคิวนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น 99 วันในป่าเหมือนเดิมนะ แต่วันนี้ผมไม่ได้มากับ iQ นะ วันนี้มากับเพื่อนคนอื่นที่ชื่อว่าน้องวี เอาจริงๆเขาก็ไม่ใช่น้องผมหรอกแต่ชอบเรียกว่าน้องวีอะไม่รู้ทำไมEP ที่แล้วก็แบบว่าขอโทษด้วยละกันนะแบบว่า iQ ค่อนข้างจะทำตัวป๊อตปูดนิดหน่อย แบบว่ามันไม่ใช่ EP ต่อกันแต่มันก็ ไม่ใช่ได้ยังไงวะ มันก็ต้องใช่ดิ มันคือ EP ต่อกันเว้ย ถ้าผมเจออะไรผมจะบอกเพื่อนนะ ต้องพิมพ์บอก ไม่งั้นมันไม่รู้อ่ะ มันไม่รู้เลย ไอ้ตัวนี้ก็ เมื่อกี้ไม่ทำกูตายแค้น เด็กขี้แค้น ไม่มีแพ้ ผมแบบว่าชอบดูโมนามากผมยังจำเพลงตอนที่ไปดูได้อยู่เลยว่าแบบว่า ไอตอนนั้นน่ะไอแผนที่ใดอะไรสักอย่างที่มันติดอยู่ในกับไอแม่สาวค้างคาวผมชอบไวยังวะกูสำรวจได้ไม่ถึง10 นาทีแม่งจะมืดละ เอาอันนี้ไปด้วยอันนี้ไปด้วย อันนี้เป็นวันที่แบบว่าเล่นหนักที่สุดเลยนะเนี่ยแม่งไม่ได้ช้าไม่ได้ช้าอะไรเลยนะ ถือว่าเร็วมากนะสำหรับคนปกติอะแม่ง ดูให้เวลาดูเวลาเลย แม่งนานเวอร์ ไม่มีแผนที่ใด ไอ้บีแม่งขึ้นไปข้างบนขึ้นไปยังไงวะ ปืนมี6 นัดถ้วน กำลังจะตายฉันกำลังจะตาย วิ่งเลยกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วบ๊ายบายน้องวี ขอให้โชคดีตอนนี้ไม่ต้องงอแงดูแลตัวเองให้ดี ไอ้ที่นี่ตามกูไม่หยุดเลย ตาม มันมาทางนักธนู ช่วยด้วย เราจะตาย ยังตามมาอยู่เปล่า โอ้โหตามไม่เลิกเลย ไม่มีนี่ไอวีอ่ะ ไม่มีนี่กูหลอกให้อ่ะ แลกกันไปเลย แม่งเอ้ย ดีนะไม่ไอวีอะถ้าไม่มีนี่กูแบบ เศร้าอ่ะ ไอวีมันเพิ่งเล่นนะเว้ยแต่ไม่เก่งมากมันเล่นไป4 รอบอะ กับกูที่เล่นมาแค่2 รอบแต่กูอยู่ได้นานกว่ามัน เจอไปแล้วจ้ะ นำมาโดนลูกสาว มัวทำอะไรกันอยู่ เร็วกลับบ้าน นี่คำพูดของนางโมอาน่าที่เคยได้พูดไว้กับเจ้าไก่เฮเฮกับ เจ้าหมูปัว ที่เขาอะ ทุกคนเชื่อเป็นเรื่องจริงว่าโมอาน่า3อะมันจะแบบว่าโมอาน่าจะได้สู้กับ ไพไลท์คนหนึ่งที่หวังจะยึดครองเกาะ ทั้งสองไม่แบบว่าไม่ตัดการเชื่อมต่ออ่ะ ไม่ตัวกูต้องมีมาที่มันไม่เปียก มาเปียก ลงเตาให้หมด3 รอบแล้วนะ ดีใจที่ได้กลับมาบ้านเรา ก็ปล่อยให้วีไปทำอะไรสักอย่างมันก็ไม่มี quest ของมันเองไอวีอะ วีมันทำอะไรไปเรื่อย เราก็ไม่อาจรู้ได้ว่า ตอนนี้น้องวีเราอยู่ที่ไหนแล้วแต่เรามีแผนที่ไง ไปสำรวจที่ใหม่ๆเลยไอวี ส่วนกูก็ แบบว่า มันก็โอ้กูจะตายแล้ว ผ่าอยู่ได้ผ่าจะกูคนเดียวนะ ที่ขอบคุณมากนะที่มันหยุดผ่า จะอัปเกรดไปแต่ละขั้นแม่งยากที่ ขอบคุณที่หยุดเจาะให้ เจอโรงพยาบาลเหรอ ค่อยไป กูจะตาย เอาศัตรูมาสัก2เนื้อสัก1ว้าว เป็นกับใจ เดี๋ยวพี่บอกเพื่อนก่อนว่ากูโดนอะไร กูโดนฟ้าผ่าสามรอบ ไม่ดิ สี่ นำมาดูลูกสาว ดีละ เอาไปทำประตูได้อาหารเยอะกว่าเว้ย เนื้อมันได้เยอะกว่า ตัดไม้มาเยอะๆ แม่งใช้แต่กู กูก็กลัวนะเว้ย ถ้าแบบว่าสักพักจู่ๆ อันนี้ผีมาขม้ำหัวกูทำไงเนี่ย ผีกัดไม่ตายห่าหรอก โรงพยาบาลมีหลายชั้น เพราะฉะนั้นก็วันที่ 31 กูกำลังจะหิวตาย เด็ก เด็ก มันให้กูเอาไปใส่เตาใช่ปะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราตามไอวีไปแล้วกันเนาะ แม่งแบตกูก็จะหมด ไอวีก็เสือกเจอโรงพยาบาล จะเรียกว่าอะไรดี โชคดีหรือโชคร้าย แล้วกูก็มานั่งถ่ายคลิปอีก โอ้ มันไปนู่นแล้ว ไวๆ ใช้ได้ ในโรงพยาบาลมีแค่เนี้ย โรงพยาบาลจริงเปล่าเนี่ย จริงหรือปลอม ปลอมหรือจริงเนี่ย คิดว่าในโรงพยาบาลจะมีอะไร อ่ะ จื้อ เข้าไปสำรวจหน่อย เฮ้ย เก้าอี้เป็นเหล็ก โอ้ย เหล็กทั้งแท่ง ไอ้เหี้ย แม่งได้เหล็กดีจัดเลย ชอบชอบ แต่ไม่มี เสียดายไม่มีกล่อง เวียน เค้ก ใครที่ไหนเอาเค้กมาวางไว้ใจกลางป่าวะ มาโดยลูกสาว จะขอใส่ กลับมายังบ้านเกิด ไอ้วีจะเจออะไรสิ ก็แค่บ้านธรรมดา มาสิ กูมีหอกนะ กูมีหอกนะ กูแทงนะ กูแทงนะ เหล็กก่อน เนี่ยได้เหล็กเยอะมาก กล่องมังกร กล่องนี้กล่องโคตรดีอะ ได้อะไรอะ มาเป็นแห่เลย ได้โล่เหล็ก ลองประสิทธิภาพดิ เอา กูยังกัดกูได้นี่ โล่ละปัญญาอ่อน มันก็ยังกัดกูได้อยู่ดี นี่เรียกว่าโล่เหรอ เอ้า วีน้อยเสียชีวิต ไอ้วีกำลังแบบว่า ดิ้นทุรนทุรายกิจกรรมของฆาตกร รอแป๊บ รอให้มันผ่านกลางคืนก่อน มันจะไม่วิ่งไปยังไงก็ทัน ถ้าปีศาจไม่ได้มาอยู่ฝั่งเนี้ย ปีศาจจะมาเปล่าวะ กลัวว่ะ เสียงนี้มาชัวร์ แผนที่ก็น่าจะเหลือไม่เยอะแล้ว เนี่ย หลังบ้านนางฟ้ายังไม่ได้ไปสำรวจเลย ตรงนี้ก็ยังไม่ได้สำรวจ ต้องสำรวจให้หมดอ่ะ เออ อันนี้ฉันวางของ มีหอก หอกใช่ไหม <coughs> ไอ้วีไปตายสักไกลเลย ไอ้วีมันบอกว่า มันมีกับดัก อือหือ อ๋อ มันจะขอว่าแซงไกล แต่ไม่เป็นไร กูมีสิ่งนี้ แต่อยากได้เกราะมังกรอะ ไม่ได้อยากได้อะไรนอกจากเกราะมังกรเลยอะ เกราะมังกรแม่งดีอะ ดูเกราะโง่ๆดิ <coughs> วันนี้เราจะมาถ่าย ถ้าแบบว่าเราหาเด็กได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นละกันเนาะ ไป ลุย let's go ชัยโยโหหิว มองจากขอบฟ้าแสงใหญ่ มองบ้านเกิดของใจ ใจที่ไปกับ ทะลุโล่ ตายแล้วนี่เป็นคำปู ปลาแม่ง ไอ้วีก็ได้เหมือนกันนะ กูนึกว่ามีกูคนเดียวที่ได้ โอ๊ก ดีละมันตาย ก็ได้เอาเนื้อทำอาหาร แต่ถ้าโดนฟ้าผ่าจะตายแน่ จะเกลียดเลยอะ ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้า จะเกลียดเลย จะเกลียดฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้า ไม่ได้เจาะจงนะ ชื่อพ่อชื่อแม่เขาขอโทษจ้ะ แต่น้องชื่ออะไรเป็นปีแล้วกันนะคะ ถึงได้รู้ชื่อพ่อชื่อแม่ ก็เลยตก บอกแค่นั้น กูโดนฟ้าผ่าตาย โดนฟ้าผ่าตาย เราที่โคตรเป็นนะจ๊ะ เป็นนะจ๊ะ เห็นไหมมันหยุดผ่าตอนตาย แม่งโคตรโกรธอ่ะ ดีซีวูมี่ตอนภูมิใจนำเหนอ บอกเลยโคตรมัน มัวหน้าหนึ่ง เธอเติบโตมาจากเกาะนี้ได้แน่นอน รับรองว่ามัวหน้าจะได้ดีมากๆ เธอคอยชี้นำเหตุการณ์ต่างๆ และมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่มันแปลกกว่าปกติ มะพร้าวที่เก็บมามันเริ่มมีผลผลิตที่แปลกมากๆ เนื่องจากพอเปิดออกมันกลายเป็นสีดำ มัวหน้าเธอเคยเสนอว่าจะตัดต้นไม้ที่ติดเชื้อและปลูกต้นใหม่ที่แทน และให้คนหมู่บ้านเนี่ย ยิมยอเพอแล้วก็ไม่ได้ปลากลับมาทุกคนที่รอบบริเวณเกาะในเขตปะการัง ไม่มีปลาแม้แต่ตัวเดียวที่จับได้มาเป็นเรื่องที่แปลกมากๆหัวหน้าเลยเสนอให้เราออกไปไกลกว่านอกชายฝั่งบลาบลาบลาแล้วก็เอาจบได้ สปอยให้แค่นี้แหละ เฮ้ย ถ้ามันมีเสียงแบบเหมือนคลื่นนะกำลังเข้ามาพัดลมจ่ออยู่หน้านะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ชาร์จแบตโทรศัพท์สำรอง ไม่ได้เอามีใช้วันพรุ่งนี้ มีกินมีใช้ตลอดไป แม่งความยาวคลิปแม่งโคตรนานคลิปแรกแบบว่า คิดว่าจะสามารถกอบกู้เด็กได้ทั้ง4คนไหมเอ่ยผมว่าไม่ ดูมีลิ้นด้วยนะเอ๊ะ เจ๊แต๋ววันนี้ไม่ได้กินวันนี้มีสตูปลากินกินไหมล่ะ เออจะได้ เมื่อไหร่ กู จะได้ขวานอันใหม่ ไม่รู้ เอาชีวิตรอดมา อะไรอะทำไมมันกลายเป็น40วันวะ มีกำลังมาช่วยเรานะฮะดันด้นมาช่วย เจอเหตุการณ์โดนหมีกัดตายอ่ะ โคตรน่าอุบาทอ่ะ โอ้ ไอตัวเหี้ยนี่ไม่มาตลอดเลย ไอวีระเวงนะน้องวีระเวง มีการแบบว่าแอ๊กแอ๊กแอ๊กนิดหน่อย ตัวของไม่กินเนื้อ จะเอาไปทำเป็นซุป หัวปลา สร้างเตียงเดียวบวก critical อะไร critical วะ ใช่ ROV เปล่าเกี่ยวกับ ROV เปล่าสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ ROV อ่ะผมก็เล่นนะ Richman Shop ไม่ เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ แต่ก็สปอนเซอร์แบบว่าช่วยๆกันแล้วกัน มนุษย์เหมือนกันนะ ว่า Richman Shop เนี่ย ร้านดีถูกไว แล้วก็ ปลอดภัย 100% แน่นอน เอา มันเป็นดังใจ ควรเป็นดังใจ จะมาหานางฟ้าตัวน้อยตัวเล็ก ตัวน้อยของเรากันนะ นางฟ้า ต้องการเมล็ดดอกไม้เพิ่ม เอาเมล็ดดอกไม้มา เมล็ดนกกระสา มันคือการปลูกหิ่งห้อย หมายความว่าไงวะ งงนิดหน่อย กุ้งเหนียวไม่มีอาหาร แต่มีศพอยู่ที่บ้านแน่นอน หม่ำ แล้วน้องวีจะว่างไหม เดี๋ยว หิวมากเลย โอ้โห เหล็กเยอะมาก แต่ไม้น้อยมาก ตอนนี้คือเหล็กแต่ไม้เยอะ จะผ่าศัตรูใช่ไหม คนนี้แบบว่ามันก็หลายคนหลายคน เป็นเรื่อง วิ่งแล้ว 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 วิ่ง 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 ฮอกกี้ วิ่งไป ไป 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 ฮอกกี้ ไม่เอาอีกแล้วนะ ต้องบอกเพื่อนอีกแล้ว กูโดนฟ้าผ่าตายอีกแล้ว กูโดนฟ้าผ่า คลิปกูทำไมลำบากจังวะ อือหือไอ้วีกูโดนฟ้าผ่าดังเปี้ยงเลย อืม อื่นขึ้นหน่อยเอออะไรขึ้นเนาะ ที่เล่นทำ คิดจริงดิว่าไปถึงนู่น เนี่ยจะได้เปลี่ยน ที่ เหี้ยมันได้ของดีเว้ยเยอะมากเลยเยอะกว่ากูอีกนะบางอันนะ แต่คือสิ่งที่มันไม่ได้อย่างเดียวคือ เออเอาของไปอันแรกค่อยดีขึ้นหน่อย น่าจะพอเก็บไม้ได้อีกอันหนึ่งมั้ง หายหิวแล้ว กูต้องไปทำงานทิ้งของไว้ให้แล้ว บาย บาย อาจจะไม่ถึง100 วันแต่จะพยายามแล้วกัน ต้องเอาปืนมา อันนี้ไม่เอาเพราะจะเก็บไว้ที่ดูก่อนหน้า เอาปืนมาด้วย เอาปืนมา ก็น่าจะอยู่ในป่าฟ้านี่แหละ โอ้ย เหี้ยอะไรนักหนาวะ เราไม่น่าได้เลยนะ วีก็ทิ้งไปแล้วอ่ะ มันก็แบบ มันก็ไม่มีความสำคัญแล้ว แล้วมันก็ นับวันกลางวันกลางคืนยิ่งไวขึ้น ไม่เล่นแล้วดีกว่า งั้นคลิปนี้ถ้าผมตายอ่ะผมไม่เล่นแล้วนะ เพราะมันหาคนเล่นยากเลยเนี่ยเด็กตัวที่สามเนี่ยยังไม่เจอตัวเลยมันอยู่ส่วนไหนของแผนที่วะ ฝั่งนี้เหรอ ได้กูจะลองไปฝั่งนี้ดูถ้ากูไม่เจอกูจะออกแมปอาบน้ำนอนขึ้นบ้านแค่นั้นพอแต่ถ้าเจอเนี่ยจะมาถ่ายปกคลิปกับไอเด็กสามตัวนี้นะกันนะมันจับเด็กได้อยู่ใช่ปะได้กูบังคับให้มันสองตัวเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้ อาจจะดันได้นี่ไงดันได้ดันได้ ต้องอยู่ไกลแก็บที่มันตั้งอะมันจะอ้าวนี่เราเจอมันกระสุนแบบนะถ้ากูยังไม่เจอกูจะออกเกมจริงๆมาที่อะไรเยอะแยะมาเลยมาเป็นอะไรเยอะแยะวะโอ้โหสัตว์ไม่ เลย ผมออกมา บ๊ายบายนะครับ งั้นขอคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้นะ บ๊ายบายครับผมนะฮะ ฝากเกิดมาเสร็จ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ